กลับมาในช่วงที่สองของ Daily Post นะครับ ทาง New Journey Thailand จะเป็นช่วง Behind the Scene นะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเล่าข่าวเก่าสมัยจาน ยู บี ซี นะครับ เราจะไปคุยกับคุณขวัญณัฐศินีนะครับ คุณขวัญสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เห็นคุณขวัญบอกว่ามีของขวัญมาแจกด้วย
ใช่ค่ะใช่ขวัญมีเป็นเค้ก
เป็น
เป็นเค้กต้นคริสต์มาสค่ะ
มาแจกทั้งหมดกี่ชิ้นครับ
ทั้งหมดห้าชิ้นค่ะ
นะครับคำถาม
ก็สำหรับท่านที่ตอบคำถามได้
อืม ครับ คำถามก็เล่นเกมกับคุณผู้ชมง่ายๆ ก็จะเป็นคำถามที่เราพูดคุยกันในรายการนะครับ ไม่ใช่เป็นเหมือนสัมภาษณ์เป็นการพูดคุยกันมากกว่า
ค่ะ
แต่ว่าผมต้องเกริ่นให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่าคือในสมัยนี้
ค่ะ
ยู บี ซี เนี่ยให้บริการตั้งแต่ช่วงต้นปี สองห้าสี่ศูนย์ นะครับ ก่อนจะเป็น True Vision ในปี สี่เก้า ซึ่งตอนนั้นมันจะเป็นข่าวที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าทันสมัยมากใช่ไหมครับคุณขวัญ อย่างคุณขวัญจะอยู่เป็นด้านกีฬา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอยู่ truesports ค่ะ
ช่วยเล่าการทำงานช่วงนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ของของ คือขวัญน่ะจะมาในยุคที่เป็นเริ่มที่จะเป็น True Vision แล้วอะค่ะก็คือตอนประมาณปีห้าศูนย์คือคือตอนนั้นเนี่ยขวัญก็จะมีแบบเหมือนขวัญเองอะค่ะก็จะเข้ามาเริ่มคัดคัดแบบเข้ามาเป็นพิธีกรนะคะมันจะมีผ่านขั้นตอนการการเหมือนกับจะเรียกมาหลายๆท่านแล้วก็มาคัดว่าแบบเออลักษณะการพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบตรงกับที่ทางช่องต้องการไหมเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะนำเข้ามาแล้วเราก็ต้องแบบก่อนที่จะเข้ามาในรายการอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาศึกษาว่าแบบเออเราสามารถพูดคุยได้ไหมรูปร่างหน้าตาเราสามารถเป็นพิธีกรที่เหมาะกับกีฬาได้หรือเปล่าแล้วก็สามารถสรุปเรื่องราวข่าวคราวของกีฬาได้ไหมอะค่ะก็ค่อนข้างที่จะเป็นงานหนักนิดนึง
คือ คือต้องบอก ต้องบอกคุณผู้ชมแล้วก็บอกคุณขวัญนิดนึงก็คือว่าไอ้การจะเป็นคือผู้ประกาศข่าวกีฬาหรือการจะพากย์กีฬาเนี่ยมันอาศัยความสามารถเฉพาะตัวมาก ซึ่ง ซึ่งผมเองก็ทำได้ยากมาก
ใช่ค่ะใช่แล้วก็ คือมันต้องรู้ชื่อนักกีฬาด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือลุคลุคของเราเนี่ยเพราะว่าบางทีแบบอย่างสมมติเวลามีแดงเดือดเนี่ยเมื่อก่อนมันจะมีการจัดอีเวนต์ใช่ไหมคะเราก็ต้อง
แมนยูลิเวอร์พูลใช่ไหมฮะ
ไปบน ใช่ใช่จะแบบจัดที่แบบแดนเดลมิดอะไรเงี้ยเราก็ต้องขึ้นไปเพื่อที่ว่าจะไปไปเหมือนกับไปพากย์บอลแบบสดกลางสนามอะไรแบบนี้ด้วยอะค่ะ
คุณขวัญลองยกตัวอย่างการพากย์แบบนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมครับแบบสั้นๆง่ายๆ
โอด นานแล้ว
อ่าผมเอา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 เป็นเอาเป็นในสมัยนั้นเดี๋ยวผมให้คิวก็ได้ฮะ
คือต้องบอกจริงๆว่า <laughs> ไม่ไม่
เอาไหม
น่าน่าจะนานเกินแล้วค่ะไม่ไหวแล้วตอนนี้น่าจะเป็นเขินซะมากกว่าแล้วค่ะค่อนข้างห่างไมค์มานานแล้วเหมือนกัน
เป็นเขินซะมากกว่า แล้วในสมัยนั้นคือจริงๆว่าเวลาทำข่าวหรือว่าทำข่าวกีฬาหรือว่ามาออกรายการกีฬานี่มันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะครับ
ก็จริงๆแล้วอะค่ะทางทางตัวรายการเนี่ยจะมีการสจะมีสคริปต์มาเบื้องต้นแต่ว่าตัวเราเองอะค่ะก็ต้องมีการเช็คข่าวก่อนแล้วก็เช็ค คือเพราะเพราะว่าแบบชื่อรายการเอยหรือว่าชื่อ นักกีฬาอย่างเงี้ยค่ะบางทีตัวสคริปต์เองมันก็จะไม่ได้อัปเดตหรือว่าอาจจะแบบกดผิดหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะซึ่งซึ่งแบบแล้วก็ข่าวจะเป็นส่วนใหญ่ขวัญจะอ่านเป็นข่าวกีฬาต่างประเทศมากกว่า ก็จะเป็นสรุป
ข่าวกีฬาต่างประเทศอืม
อย่างอย่างเช่นอเมริกันฟุตบอลหรือว่าเป็นพวกแบบการแข่งขันกีฬากอล์ฟอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็จะมีไปรายงานแต่
อยากฟังเสียงตอนตอนพากย์จังเลย
<laughs> ขวัญยังไม่เก่งภาคเท่าไหร่อะค่ะแต่ว่าแบบอาจอาจจะยังแบบสู้แบบพี่ๆรุ่นพี่แบบอย่างพวกพี่หนุ่มปิยะประวังสุขอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ได้
เพราะว่าตอนนั้นผมจำได้ว่าในสมัย True Vision นั่นเป็นการพากย์รายการกีฬาต่างประเทศเป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ก็จะมีแบบเออ มีภาคก็จะมีเป็นอันนั้นจะเป็นรายการแยกอีกอะค่ะแต่ของขวัญน่าจะเป็นรายการที่เป็นรายการหลักของทาง
อืม
True True Sport เลยอะค่ะขวัญขวัญจะขึ้นตรงกับ True Sport มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีเป็นข่าวแบบเป็นสปอร์ตคล้ายๆกับ Sport Today อย่างนั้นนะคะเป็น Sport Update
ครับ บรรบรรยากาศสมมุติว่าถ้าคุณขวัญต้องไปจัดรายการกี่โมงนะครับสมมุติอ่าเวลา
ก็ โอ้มันจะเป็นช่วงเวลาค่ะอย่างพวก Sport Update อย่างเงี้ยมันจะเข้าเป็นเบรกเลยก็จะแบบวันหนึ่งอาจจะมีสักสองถึงสามเบรกอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ก็จะแบบนำข่าวมาสรุป
อาจจะเริ่มต้องไป standby ไป standby กี่โมงครับ
ก็ก็ต้องก็ต้องมี standby ก็จะเหมือนรายการไลฟ์สดทั่วไปเลยค่ะก็จะมี standby ก่อนล่วงหน้าประมาณสักสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงสำหรับแบบถ้าถ้าถ้าวันนั้นมีแขกรับเชิญนะคะ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเตรียมตัวออกจากบ้านไปถึงที่จอดรถแล้วมีต้องทำยังไงบ้าง
โอ้ ต้องบอกว่ายุคนั้นน่ะที่จอดรถคือ
ให้ ให้อ่าให้ให้เด็กรุ่นนี้เขาฟังหน่อย
ตึกทิปโก้มัน <chuckles> คือต้องบอกว่าตึกทิปโก้เมื่อตอนนั้นนะคะมันเป็นอะไรที่แบบตตอนนั้นตึกทิปโก้ยังมีแค่ตึกเดียว ตอนนี้มีสองตึกแล้วที่จอดรถมันก็เลยหาง่ายขึ้นนะคะตอนนั้นเนี่ยต้องแบบที่จอดรถนี่คือหายากมากถ้าเป็นไปได้คือนั่งรถแบบ เป็นนั่ง Grab หรือนั่งแบบรถมอเตอร์ไซค์ไปทำงานง่ายกว่าแล้วขวัญโชคดีตรงที่ว่าขวัญอยู่ตรงแถวแถวตึกทิปโก้เลยขวัญก็เลยแบบไม่ต้องไปแย่งที่จอดรถแต่แบบพี่ๆช่างแต่งหน้าเขาก็จะ คุยกันว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ต้องประวนที่จอดใหม่แล้วเพราะว่าแบบที่จอดมันหายาก
อ๋อใช่มันมันมันสแตมป์ได้แค่ไม่กี่ชั่วโมง
ประมาณสามชั่วโมงเองค่ะสแตมป์ได้แค่สามชั่วโมงแล้วก็ต้องมาวนหาที่จอดใหม่แล้วก็
อืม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 
คือถ้าหาที่จอดไม่ได้ก็ต้องแบบข้ามฝั่งไปหาที่จอดข้างนอกเอาอะไรอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึง
อ่า แล้วแล้วพอมาถึงจอดรถแล้วยังไงทำยังไงต่อนะครับแต่งหน้าก่อนหรือเอาสคริปต์ก่อน
ก็ทีนี้เราก็จะ เอ่อส่วนใหญ่แล้วเราจะเตรียมสคริปต์มาจากที่บ้านละ ก็คือเราก็จะปริ้นมาก่อนแล้วก็ในห้องแต่งตัวก็จะมีช่างแต่งหน้าให้แล้วเราก็ต้องมานั่งอ่านสรุปว่าเออวันนี้จะมีประเด็นไหน
อืม
แล้วก็เราจะพูดเรื่องอะไรบ้างอะค่ะแขกรับเชิญเป็นใคร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็น่าจะคล้ายๆกับรายการสด
ผมต้องต้องต้อง ต้องบอกเคล็ดลับว่าการแต่งหน้าในยุคสองห้าห้าศูนย์กับยุคนี้ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนไม่เหมือน
มันเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยสิฮะ
ไม่เหมือน คือสมัยนั้นจริงๆพอเป็นกีฬาขวัญขวัญอาจจะด้วยกีฬาด้วยแหละของขวัญเองอาจจะแต่งค่อนข้างเรียบ แต่ว่าก็คือก็คือหน้าตาก็คือจะแบบเหมือนแต่งค่อนข้างจะคลีนคลีนหน่อยไม่ไม่แต่ว่าก็แอบแอบจัดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่จะเราจะไม่ได้แต่งเหมือนเหมือนเอ่อข่าวข่าวบันเทิงข่าวบันเทิงจะมีแบบเสื้อผ้าที่แบบเป็นลุคแบบ น่ารักน่ารักผมลอน
อ่ะแต่ อ่าแบบ
แต่ว่าของขวัญส่วนใหญ่ขวัญจะโดนเก็บรวบเลยเพราะว่าขวัญเป็นพิธีกรกีฬาสปอร์ตอย่างเงี้ยค่ะก็ผมจะค่อนข้างแบบเรียบร้อยนิดนึงอะค่ะให้เหมาะกับลุคของกีฬาคือส่วนใหญ่แล้วรายการก็คือจะต้องทำให้เหมาะสมกับลุคของแต่ละแต่ละรายการนะคะแล้วก็แต่ละช่วงเวลาของเทรนด์ในในการแต่งหน้าของยุคนั้นๆด้วยแต่ว่าลุคของเด็กสมัยเด็กยุคนี้น่าจะเป็นแบบแต่งคลีนคลีนออกแนวแบบ
อ่ะตาม
natural มากขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับคิดว่าการทำงานของเราในยุคนั้นกับเด็กในยุคนี้เนี่ยมันต่างกันยังไงแล้วก็ มันเป็นยังไงบ้างฮะ
ต้องบอกว่าเด็กยุคนี้จริงๆเก่งนะคะ เก่งเก่งขึ้นเยอะมากเลยเพราะว่าด้วยด้วยเวทีที่ออกอะค่ะคืออย่างเมื่อก่อนพวกเราก็จะมีแค่แบบ
ครับ
อ่าออกทีวี หรือไม่ก็ขึ้นวิทยุอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเด็กยุคใหม่เดี๋ยวนี้ทุกคนจะชินกล้องมากขึ้นแบบบางคนก็จะไลฟ์สดมีมีไลฟ์ TikTok ของตัวเองมีไลฟ์ช่อง channel อื่นๆอย่าง Facebook หรือว่า คือจะเป็นช่องทางที่แบบมากมายขึ้นนะคะทำให้เหมือนน้องๆทุกท่านที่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 ได้แบบ เอ่อเหมือนเข้ามาทำในจุดเนี้ยเป็นพิธีกรหรืออะไรแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็สามารถพูดได้เก่งขึ้นแล้วก็ดีมากขึ้นด้วยค่ะมีความน่าสนใจมากขึ้นด้วย
แต่ว่าแต่ว่าคิดว่าการทำงานของ คุณขวัญในยุคนั้นกับการทำงานของเนี่ยผู้ประกาศข่าวกีฬาในยุคนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันไหมครับ
อืมจริงๆขวัญว่าในยุคนี้ถ้าถ้าเป็นในส่วนของขวัญขวัญจะเป็นในฝั่งของ traditional เนาะก็คือแบบอ่าเราจะเป็นแบบรายการที่ on air ทีวีอะค่ะอันนี้รูปแบบขวัญมองว่ายังไม่ได้แตกต่างกันมากนัก แต่ว่าก็จะมีความหลากหลายอยู่ตรงที่ว่าในรายการของยุคปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีการแทรกการรายงานสดเข้ามามากขึ้น แล้วก็รวมถึงแบบเอ่อการนำคลิปที่แบบแต่ละคนก็จะนำข่าวที่เป็นแบบข่าวที่เหมือนอัปเดตมากขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้สื่อมันเข้าถึงเร็วขึ้นด้วยเพราะว่าทุกคนก็เป็นเหมือนผู้รับชมทุกคนก็สามารถเป็นสื่อได้เองอย่างเงี้ยค่ะคือทางช่องรายการทีวีก็จะสามารถนำคลิปอะไรอย่างเงี้ยเอามา on air ได้เร็วมากขึ้นนะคะก็คือแบบ
ต้องอืม
เหมือนเหมือนแบบอย่างหมอนทองเนาะตอนตอนพี่เอกได้ดูตอนหมอนทองแข่งไหมไลฟ์สดอะ
อ๋ออ๋อหมอนทองหมอนทอง
เออมันแบบ
ทอง อืม
อุ้ยเราแบบ จริงๆขวัญเนี่ยแทบไม่ได้ดูช่องหลักเลยนะขวัญนี่ on แบบ YouTube ดูหรือไม่ก็ Facebook ดูเลยเพราะว่าแบบมันเร็วมากจริงๆค่ะแล้วแล้วแล้วคนที่แบบไลฟ์สดเดี๋ยวนี้ก็เก่งมากๆแบบเป็นแค่ผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะจริงๆต้องต้องต้องบอกเลยว่าแบบคนยุคใหม่นี่เก่งมากๆเลยค่ะอย่างเมื่อก่อนเราอาจจะต้องแบบไปตั้งกล้องแล้วก็มีพิธีกรไปพูดกลางสนามอะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวนี้ก็ก็ก็ง่ายขึ้นแบบทุกคนสามารถเป็นสื่อได้เลยแหละค่ะ
ครับแล้วอย่างนี้ก็คือว่าช่วยจริงๆคนทางบ้านจะยังไม่รู้ว่าชีวิตของคนที่ทำหน้าจอทางกีฬาเนี่ยเวลามาทำงานเนี่ยกินอะไรมีแอบไปงีบในรถไหมแล้วก็ทำอะไรหลังเลิกงาน
อ๋อของของขวัญนะโชคดีนะคือขวัญยังทำเวลาปกติคือของขวัญน่ะเข้าบ่ายเข้าบ่ายถึงเย็นแต่ว่าก็เราก็ต้องรีบคือความเป็นพิธีกรผู้หญิงอะค่ะเวลาแต่งหน้าแล้วช่างแต่งหน้าก็คือจะมีประมาณสองสามท่านแต่ว่าแบบพิธีกรก็จะแบบมาอัดกันในห้องแต่งตัวเยอะมากแบบห้าหกคนก็เราก็จะต้องแต่งหน้าก่อนหรือทำผมก่อนก็ต่อคนก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เราไปถึงอะ
คุณขวัญเล่าให้ฟังหน่อยครับ อ่าฮะ
ขวัญน่ะจะเริ่มอัดเที่ยงขวัญต้องไปถึงก่อนสิบเอ็ดโมงครึ่งคือแค่ไปถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งก็คือสายแล้วอะค่ะเพราะแต่งหน้าจะไม่ทันก็คือจะต้องไปถึงก่อนบางทีทานข้าวเราเราต้องแบบเป็นข้าวกล่องเลยอะค่ะมาทานในห้องแต่งตัว
ผมผม ผมจำได้ข้าวเซเว่น
ใช่ใช่อันนั้นขวัญนะจะเป็นข้าวเซเว่นกับมาม่าเซเว่นเป็นอะไรที่แบบมันเป็นอาหารประทังชีวิตแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพิธีกรรอบดึกอะค่ะเหมือนบางบางทีขวัญมีไปไปแบบทำรายการที่ช่องอื่นๆบ้างแบบเวลารอบดึกอย่างเงี้ยค่ะแบบหลักตีอะคือเราต้องเอาหมอนไปเลยนะคะแบบไปนอนรอเพื่อที่จะเข้ารายการมันเราก็แบบเราแต่ก็จะมีแบบเอ่อโปรดิวเซอร์มาปลุกให้ก่อนที่จะเริ่มเข้ารายการให้แบบมานั่งอ่านสคริปต์อีกรอบนึงก่อนที่จะเข้ารายการนะคะ
อืม ตอนนั้นเข้ารายการกี่โมงนะครับ
ตอนนั้นขวัญไปช่วยน่าจะหลักตีอะค่ะตีหนึ่งตีสองประมาณเนี้ยแบบไปพับพิธีกรเหมือนเป็นช่วงที่พิธีกรหลักเขาลางานแล้วคือเราไปเป็นพิธีกรเสริมให้อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบเข้าไปช่วยแบบโอ้แบบเห็นทุกคนก็คือแบบนั่งหลับบนเก้าอี้แล้วก็โต๊ะไม่มีใครมีเตียงนะคะก็คือจะเป็นโต๊ะแต่งหน้ากับ
อ่าใช่ใช่ใช่
มันลำบากพอนิดนึงอะค่ะหรือว่าบางทีแบบเราหลับหลับไปช่างแต่งหน้าก็ต้องแต่งให้เราไปก็คือนั่งหลับบนเก้าอี้อย่างนั้นเลยอะค่ะ
ต้องให้คุณขวัญแบบว่าเล่าให้คนทางบ้านฟังหน่อยดิว่าเวลาเราต้องมาอ่านข่าวหรือประกาศข่าวตอนตีหนึ่งตีสองตีสามเนี่ยความรู้สึกมันเป็นยังไงฮะ
ตอนนั้นนี่ใช้คำว่ากาแฟก็เอาไม่น่าจะอยู่
ผมผมจำได้ผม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 เคยโดนผมเคยโดนผมจำได้อยู่ผมจำได้อยู่
<chuckles> กาแฟก็เอาไม่น่าจะอยู่เพราะว่ามันแบบมันง่วงมากเลยนะคะแล้วแล้วแบบปกติอะอย่างเมื่อก่อนอะเราจะนอนแบบสี่ห้าทุ่มใช่ปะแล้วแล้วด้วยความที่ว่าเราเป็นพิธีกรไม่ได้ประจำด้วยอะค่ะเราก็จะแบบมีความเบลอนิดนึงอะแต่ก็แบบก็คือแล้วแต่ของขวัญยังดีตรงที่ว่าของขวัญยังได้อ่านเป็นเป็นเป็นกระดาษนะสำหรับบางคนที่ต้องอ่านที่เขาเป็น
อืม
auto script อะโออันนั้นนี่เร็วมาก
อืม
auto script คือเร็วมากคือถ้าเกิดแบบ จับไม่ได้คือพูดผิดแน่นอนเลยอะค่ะ แล้วจะไม่มี recheck
คือคือ auto auto script ต้องอธิบายให้คุณผู้ชมฟังก่อนก็คือมันมีกล้องอยู่แล้วก็หน้ากล้องเนี่ยมันจะเป็นกระจกแล้วมันจะเป็นตัววิ่งตึ๊ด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 เพื่อให้เหมือนกับตาเรามองเลนส์ตลอด
ใช่ค่ะ ใช
ก็ต้องเอียงหัวดีๆอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
่ ใช่
auto script
ๆ ๆแต่แบบมันก็จะดีกว่าอ่านสกริปต์ตรงที่ว่าเวลาเราอ่านสกริปต์เราก็จะแบบเหมือนเราจะก้มอ่านตลอดเวลาแบบอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะต้องแบบงี้อย่างนี้คือเงยขึ้นเงยลง
ใช่แต่ว่าพอเป็น Auto Script เนี่ย มันก็จะแบบทำให้เหมือน เหมือนหลอกตาว่าเราโฟกัสกับ กับ กับ กับจอตลอด แต่ว่าคือเราก็ต้องจับแบบความเร็วมาก ๆ อะไรแบบเนี้ย เพราะว่ามันจะไหลไปเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ แล้วช่วงไหนที่แบบ อัดเป็นช่วงตี หนึ่ง ตี สอง ตี สาม คือเราก็จะเอ๋อนิดหนึ่งแบบเบลอว่าแบบ โอ้ Auto Script ไปแล้ว บางทีเราก็ต้องอ่านแบบจับใจความรวบ ๆ แล้วก็ข้ามเลย ถ้าเกิดเราไม่ทันน่ะค่ะ
ครับอย่างนี้คือคุณขวัญมีอะไรที่จะเหมือนเล่าให้เหมือนผู้ประกาศกีฬารุ่นใหม่ได้ฟังไหมครับว่าเอาประสบการณ์ของคุณขวัญเนี่ยมาใช้กับชีวิตของตัวเองในสมัยนี้บ้างครับเชิญเลยครับ
อืม จริง ๆ อะ ขวัญมองว่าน้อง ๆ รุ่นใหม่เนี่ยเก่งมาก ๆ นะคะ อาจจะเก่งกว่ารุ่นที่ตอนที่ขวัญทำด้วยซ้ำอะค่ะ แล้วก็ แต่ว่าช่วงเนี้ยก็ต้องบอกว่าจริง ๆ นอก นอกจากที่ว่าจะแนะนำอะ เป็นให้กำลังใจดีกว่า เพราะว่าคู่แข่งของน้อง ๆ รุ่นใหม่เนี่ย เดี๋ยวเนี้ยสื่อมันเยอะมาก คือมันจะมีทั้งสื่อ Social อื่น ๆ อย่างเฟซบุ๊กเอย ยูทูบ ตอนเนี้ยทุกคนสามารถเป็นสื่อได้แล้วอะค่ะ คือน้อง ๆ ต้องเหมือนฝึกทักษะให้เก่งมากขึ้น เพราะว่าตอนเนี้ยด้วยความที่ว่าหลาย ๆ คนก็สามารถที่จะมาเป็นคู่แข่งได้ตลอดเวลาอะค่ะ ขวัญเชื่อว่าแบบถ้าเกิดว่าน้อง ๆ รุ่นใหม่ที่ต้องการที่จะเข้ามาอยู่ในแบบวงการพิธีกร หรือว่าเป็นผู้ประกาศเลยเนี่ย ก็คืออยากให้โฟกัสกับงานตรงนี้ให้ ให้แบบมาก ๆ แล้วก็อยากให้อ่านข้อมูลให้แน่น ๆ เลย เพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยค่ะ ข้อมูลมันไวมาก บางทีก็แบบต้องเช็กด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้หมายความว่าข้อมูลที่มามันจะถูกต้องเสียทีเดียว อะไรแบบเนี้ยค่ะ คืออันเนี้ยเป็นจุด จุด จุดที่แบบ เป็นจุดอ่อนของสื่อหลาย ๆ สื่อที่ขวัญเห็นเลยนะ บางทีข่าวไวก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้ถูกต้องอะค่ะ
หมายถึงจุดอ่อนของสื่อที่ที่ที่ออนไลน์อย่างนั้นป่ะฮะ
คืออันเนี้ยจะเป็น ทั้งหมด ใช่ค่ะ ด้วยความแบบเดี๋ยวเนี้ย
ทั้งหมดทั้งหมดอ่า
คือบาง บางทีมันไวมาก ๆ แต่ว่าแบบ คือเน้นไวอะค่ะ แต่มันไม่ได้ อาจจะไม่ถูกต้อง บ น้อง ๆ ที่เอาไปอ่านมันอาจจะต้องมา recheck กันนิดหนึ่ง อะไรแบบเนี้ยค่ะ
คือจริงๆมันจะมีสิ่งคนที่อยู่ในสื่อออนไลน์พวกเอ่อ ไอ จี Facebook TikTok YouTube ยังไม่รู้ก็คือว่าเหมือนกับเวลาเมื่อก่อนก่อนเราจะได้มาอ่านข่าวเนี่ยต้องไปอบรมบัตรผู้ประกาศ
ใช่ค่ะ ใช่
ซึ่งมันยากมากนะครับ
คือคือถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ย ถ้าเป็นยุคก่อนต้องสอบนะคะ
ใช่
แต่ แต่พอดียุคขวัญน่ะอาจจะแบบ
ใช่
เขาน่าจะเป็นหยวนแล้วอะค่ะ ก็คือเหมือนกับต้นสังกัดไม่ต้องส่งให้ไปสอบ มันจะมีอยู่ยุคหนึ่งที่แบบบังคับ ก่อน ก่อน มันจะเป็นก่อนปีที่ขวัญเข้ามาอะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังมีสอบอยู่นะคะ แต่ว่าจริง ๆ อะ ถ้าไปสอบได้ก็ดีนะคะ เพราะว่ามันจะมีการอบรม
คือ ผมผมอ่ะเป็น วิทยากรอบรมให้ผู้ประกาศที่จะสอบคือเดี๋ยวนี้ต้องผ่านการอบรมชั้นต้นชั้นกลางชั้นสูงผ่านสามการอบรมแล้วถึงมีสิทธิ์สอบบัตรผู้ประกาศกับกสทชใช่ครับ
เหรอคะ อืม
ต้องไปอ่านข่าวในพระราชสำนักอ่านรอเรือลอลิงวรรณยุกต์ควบกล้ำไม่ให้เพี้ยน
ใช่ใช่ขวัญขวัญตามพี่เอกอยู่ค่ะขวัญขวัญเป็นแฟนจริงๆขวัญเป็นแฟนคลับของพี่เอกอยู่นะคะ
ขอบคุณมากครับ แสดงว่าผมผม
ขวัญขวัญเลยแบบพอพอพี่เอกให้ขวัญอ่านขวัญเลยไม่กล้าเลย
ผมนานจริง
<laughs> ขวัญอาย
นี่ก็ จริงๆอยากฟังนะเพราะว่าจริงๆคือคือการการพูดกีฬามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนลิ้นต้องลื่นนะฮะแล้วภาษาไทยไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ก็คือแบบ
ใช่ใช่ใช่
คือ
โอ้
คือกระชากบอล
ตอนนี้เป็นเขินมากกว่าแล้วค่ะเพราะว่าแบบขวัญไม่ได้อ่านมาน่าจะห้าปีแล้วขวัญมาทำแต่งาน เลยอะค่ะจริงๆแล้วก็แบบตอนนี้น่าจะ
ครับเย
จริงๆแบบเป็นเป็นเขินมากกว่าแล้วเดี๋ยวแบบ
อ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็แต่ว่าจริงๆคือตอนนี้อยากให้คุณขวัญได้อัปเดตให้แฟนคลับฟังหน่อยว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับมีขนมแน่นอน
อ่าใช่ค่ะตอนนี้ขวัญก็มีทำขนมแล้วก็ร้านดอกไม้จริงๆร้านหลักงานหลักของขวัญคือร้านดอกไม้ ค่ะแล้วก็ขวัญมีทำงานเป็นที่ปรึกษาของ
ครับ
เอ่อของเอ่อท่านวุฒิสมาชิกด้วยค่ะเพราะว่าขวัญจะทำในส่วนของข่าวแล้วก็ในส่วนของการประชาสัมพันธ์
ครับ
ก็คือทำแบบเตรียม
ครับแล้วอย่าง อ่า
อีเวนต์แล้วก็เตรียมพวกการสัมมนาให้ท่านนะคะ
ของวุฒิสมาชิกใช่ไหมครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดอยากไปอุดหนุน
ใช่ค่ะของท่านพลตำรวจตรีอังกูลคล้ายคลึงอะค่ะ
ครับแล้วถ้าอย่างนี้อยากจะไปอุดหนุนร้านดอกไม้กับร้านขนมนี่คืออยู่ตรงไหนครับ
อ๋อร้านดอกไม้กับร้านขนมของขวัญจะอยู่ตรงกระทรวงการคลังใกล้ๆตึกทิปโก้เลยค่ะอยู่ที่บ้าน
ก็คือคาเฟ่ลาโรช
ก็คือจะทำ ใช่คาเฟ่ลาโรสค่ะหรือว่าถ้าเป็นร้านดอกไม้ค่ะจะชื่อว่า The One and Only Florist ค่ะ
ก็อยู่ตรงกระทรวงการคลังเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ก็จะเป็นร้านแรกที่เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่ขวัญสามารถแบบเป็นสลักชื่อลงบนกลีบดอกไม้ได้เป็นร้านแรก ที่ทำบนดอกไม้สดได้เลยอะค่ะแต่ว่าแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบทำเป็นพวกดอกไม้อมตะด้วยค่ะก็เดี๋ยวเอ่อโอกาสหน้าน่าจะถ้าเกิดมีโอกาสอีกน่าจะได้มาสนับสนุนรายการแบบอาจจะเอาของขวัญที่เป็นดอกไม้ใกล้ๆช่วงวาเลนไทน์ก็ได้ค่ะเดี๋ยวขวัญนำมาแจกให้กับแฟนคลับของพี่เอก
ครับ ครับแต่ว่าวันนี้ก็คือว่าคุณขวัญมีอ่าเป็นขนมคริสต์มาสแจกคุณผู้ชมอยากให้ย้ำนิดนึงครับตอบคำถาม
ใช่ค่ะ
ว่า เหมือนตอบคำถามตามที่เราพูดคุยกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะว่าแบบเออมีคำถามอะไรพี่เอกลองดูได้เลยค่ะขวัญแบบแจกห้าที่ทั้งหมดเลยค่ะบอกว่าเป็นเป็นแบบเหมือนเป็น complimentary เป็นของขวัญให้กับแฟนๆของพี่เอกอะค่ะเป็นแล้วก็เป็นของขวัญ Happy New Year ด้วย
เอาเป็นว่า ช่องทางการตอบนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามา เข้าไปเข้ามาในไลฟ์นี้เลยก็ได้นะครับก็คือว่าผมถามง่ายๆแล้วกันว่า
ค่ะ
ร้านคาเฟ่ลาโรชอันนี้เป็น ขนม อยู่ที่ไหน นะครับ
ได้ค่ะ
ดูเจอใน Google Google Map เจอได้ใช่ไหมฮะ
เอาเจอได้
แล้วก็อีกร้านหนึ่งชื่อร้านดอกไม้ชื่อร้านอะไรนะครับ
<laughs> เจอได้ค่ะเจอได้ ร้าน The One and Only ค่ะ
ครับ อยู่ที่ไหน
อยู่ตรงกระทรวงการคลังได้ไหมคะ <chuckles>
ใช่ฮะก็ตอบคำถามเข้ามาในคอมเมนต์นี้ได้นะครับ ถ้าใครตอบถูก
ได้ค่ะ
ห้าท่านเท่านั้นก็จะเป็นขนมคริสต์มาสนะครับ คนละชิ้นส่งให้ให้ตามที่อยู่ของทุกท่านนะครับอ่ะวันนี้ครับ คุณขวัญมาร่วมรายการกับเรา มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับ หรือแฟนๆรายการเชิญเลยครับ
ก็อยากจะขอฝากให้ติดตามรายการของพี่เอกนะคะ ซึ่งเป็นรายการที่มีสาระดีๆมากๆเลยค่ะ ซึ่งขวัญก็มีได้มาได้มาชมเริ่มเริ่มมาชมได้หลาย อี พี แล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็ มีทอล์กมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือขวัญก็อยากจะฝากว่าให้ติดตามรายการของพี่เอกด้วยอะค่ะ
ได้ครับยังไงวันนี้ขอบคุณคุณขวัญมากก็มีคนตอบมาแล้วอยู่กระทรวงการคลังนะครับ
เพราะว่าขวัญเป็นแฟนคลับ <chuckles>
เดี๋ยวท่านไหนคือดูย้อนหลังเนี่ย สามารถตอบมาได้อีก หรือว่าเข้าไปใน Google Map แล้วก็ดูได้นะครับ
ค่ะ
ดูย้อนหลังแล้วก็เข้าไปใน Google Map แล้วก็คนที่อยู่มาแล้วขึ้นมาตอบได้ ก็จะรับของขวัญนั้นส่งไปให้ที่บ้านเลยยังไงวันนี้ขอบคุณคุณขวัญมากนะครับ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวขวัญจะส่งไปให้ที่บ้านเลย
ครับขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการกับเราสวัสดีครับคุณขวัญครับ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับคุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้คือรายการ Daily Post ในวันนี้นะครับนี่เป็นช่วงที่สองนะครับเป็นช่วง Behind the Scene นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับกับวันศุกร์ก็จะมีเรื่องของผู้ประกาศข่าวและพิธีกรเอามาฝากให้กันอีกนะครับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสวัสดีครับ สวัสดี